ZTV.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า Nissan Kicks อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการรีวิวรูปลักษณ์ภายนอกภายในไปแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้สัมผัสในการขับเคลื่อนจริงๆนะครับผมในวันนี้ผมอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับผมจะมาดูว่าเจ้า Nissan Kicks ตัวเนี้ย อัตราเร่งในส่วนของเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งอย่าลืมว่า Nissan Kicks e-Power ตัวเนี้ยเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% แต่ว่ามีการสันดาปจากเครื่องยนต์ส่งเป็นพลังงานไฟฟ้ามาที่แบตเตอรี่ และส่งมายังมอเตอร์ไฟฟ้า เจ้ามอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดเนี่ย 95 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดที่ 260 นิวตันเมตรเนี่ย จะมีอารมณ์ในการขับในสนามใน track เนี่ยเป็นยังไง ความมันจะมีแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในตัว Nissan Kicks แล้วนะครับผมสถานีตอนนี้เราจะเป็นทดสอบในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็การ handling นะครับผม ลองไปดูกันครับนี่กดมาเต็มที่เลยครับ อัตราเร่งดีมาก ตามด้วยสลาลอมครับ อัตราเร่งผมว่า สำหรับรถเครื่องถ้าเทียบแล้วเครื่อง 1,200 ซีซีเนี่ย3สูบเนี่ย แล้วอัตราเร่งได้แบบนี้ถ้าเราไม่นับรวมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมถือว่าอัตราเร่งนี่ดีมาก เมื่อกี้นั่งมาเป็นไงบ้างครับคนนั่งด้วย รู้สึกได้เลยว่าเวลาเรากดไปเนี่ย หลังมันจะลุกปึ๊กปึ๊กปึ๊กกระแทกตลอดเวลา เดี๋ยวในส่วนของ ตอนนี้เป็นสถานีเรื่องอัตราเร่งแล้วก็ lane change ถ้าอีกสถานีต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความเร็วที่ได้มากกว่านี้นะครับผมตอนนี้จะเป็นการทดสอบใน track ในสนาม โดยที่เป็นการทดสอบในเรื่องของอัตราเร่ง ความแม่นยำของการเข้าโค้ง วันนี้อาจจะยังไม่ได้ทดสอบในเรื่องของระบบการช่วยการขับมากสักเท่าไหร่นะครับผม เนื่องจากว่าเป็นการทดสอบในแทร็ก ในเรื่องของการใช้จริงในชีวิตประจำวันนั้นนะถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ เริ่มในเรื่องของอัตราเร่งก่อน สถานีแรกนี้เป็นอัตราเร่ง จากจุดเริ่มต้น ไปจนถึงจุดที่มีกรวยมีไพลอนตั้งไว้เนี่ย น่าจะใช้ความเร็วได้สักประมาณ 100 ถึง 100 กว่า ผมคำนวณแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูว่าใช้อัตราเร่งได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โดยประมาณนะครับ0ถึง100ประมาณ9ถึง10 วินาทีนะครับ อัตราเร่งผมว่าดีมาก ในถ้าเทียบสมรรถนะกับรถ ถ้าเป็นเทียบเครื่องยนต์ธรรมดา 1,200 ซีซีเนี่ย แล้วได้อัตราเร่งอย่างนี้ผมว่าถือว่าดีมาก การเข้าโค้ง พวงมาลัยตอบสนองได้ดีมากนะครับ อัตราเร่งนี่ เหยียบแล้วมาทันทีนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นระบบของมอเตอร์ไฟฟ้า นี่จะเป็นอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้จะ ดูในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็เบรกด้วย ปึ๊บกดเข้าไป แต่อันนี้เรายังอยู่ในโหมดของโหมด normal mode อยู่นะครับ ปึ๊บ เบิร์นยางเล่นๆนะครับอันนี้ ต่อไปอันนี้เราจะมาในเรื่องของ lane change นะครับ เป็นซ้ายขวา นี่คือผมไม่ได้แตะเบรกนะครับ ช่วงที่เข้าซ้ายขวาเมื่อกี้ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เมื่อกี้ผมเข้าไปใน track ในสนามแล้วเนี่ย เจ้า Nissan e-Power คันนี้นะครับผม มันเปลี่ยนความรู้สึกของผมไปได้ค่อนข้างจะเยอะ เพราะตอนแรกเนี่ยไม่รู้เลยว่าเอ๊ะไอ้ตกลงแล้วไอ้เนี่ยมันเป็นยังไงแน่ แต่พอเมื่อกี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยอันดับแรกเลยที่ผมรู้สึกเลยนะครับผมเรื่องอัตราเร่ง เหยียบสนุกมากหลังติดเบาะทุกครั้งที่เรากดคันเร่งไป ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดาแค่โหมด Eco ผมก็ว่ามันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากการขับรถ ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วรถ Eco Car 1,200 ซีซี ผมว่ามันให้อารมณ์แบบนี้ไม่ได้ อารมณ์แบบนี้มันจะมีได้เฉพาะในรถไฟฟ้าแบบนี้เท่านั้น ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะตกลงแล้วไอ้เนี่ยมันขับดีไหมแล้วมันเป็นยังไงระบบไฟฟ้ามันเป็นยังไง ผมลองดูแล้วเนี่ย feel แรกคือการตอบสนองในเรื่องของอัตราเร่ง ในที่โดยที่ผมมีความรู้สึกว่าในรถ 1,200 ซีซีถ้าเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาไม่สามารถตอบสนองได้แน่นอนแบบนี้ แต่ด้วยเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้อัตราเร่งเนี่ยสามารถมาได้ทันทีนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าไอ้รถคันนี้คันเล็กๆแบบนี้เป็น SUV แบบมินิแบบนี้แต่ว่ามันให้อัตราเร่งที่ดี การเข้าโค้งหรือการ handling เนี่ยพวงมาลัยมีความเฉียบคมได้ดีนะครับผม เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกว่าเราทำใจได้ไหมกับการที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็มา ผลิตกระแสไฟฟ้า generate ให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงาน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า 100% เพียงแต่ว่าต้องใช้ engine ในการสันดาปเข้ามาช่วยนะครับผมเรื่อง ของอัตราเร่งที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยดีแน่นอนตอบสนองได้ดีทุกครั้งที่เราเหยียบคันเร่งไปเนี่ย หลังติดเบาะได้เลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะขับแค่โหมด Eco Car เนี่ยก็สามารถทำให้หลังติดเบาะได้แล้ว แล้วที่สำคัญเนี่ย หลายๆท่าน อาจจะเคยขับรถกอล์ฟ มันจะมีโหมดของเขาเรียกว่าเป็น one pedal คือถ้าเกิดว่าเราเหยียบคันเร่งอยู่ แล้วเราถอนคันเร่งออกมาเนี่ยมันจะมีระบบที่ช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับผมอารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเรายกคันเร่งเสร็จปุ๊บมันก็จะช่วยปรับความหนืดให้ทำให้มีความถ้าเกิดว่าเราขับรถมาอย่างเมื่อกี้ที่ผมลองในสนามเนี่ยลองขับมาประมาณสัก 80-100 แล้วก่อนเข้าโค้งเนี่ยเราแค่ยกคันเร่งออกมาเนี่ยยังไม่ต้องแตะเบรกเนี่ยมันสามารถทำให้ control รถได้ง่ายขึ้นนะครับบางโค้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องแตะเบรกเลยแล้วก็สามารถเข้าโค้งได้โดยที่ smooth นะครับผม โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบนะครับไอตัว Nissan Kicks คันนี้ด้วยราคาเริ่มต้น 890,000 นะครับผมไปจนถึงประมาณล้านต้นๆ โดย option ต่างๆเนี่ยมีถึง 4 รุ่นย่อย ส่วนในเรื่องของความสวยงามของหน้าตาภายใน ระบบเบาะหรืออะไรต่างๆเนี่ยหลายท่านอาจจะชอบ two-tone หรือไม่ two-tone หลังคาสีเดียวหรือ two-tone อันนั้นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าคันนี้ ถ้าเกิดว่าเอาไว้ใช้งานในเมืองนะครับผม อัตราเร่งเนี่ยผมว่าดีมาก ใช้งานในเมืองเนี่ยผมว่าให้ได้ดี 100% นะครับผม แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมนะครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบ อันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมต้องไปตัดสินใจเอาเองนะครับผมถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยก็ลองไปติดตามได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศนะครับว่าเขามีเงื่อนไขหรืออะไรให้ทดลองขับได้หรือไม่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ